หากจะถามผมว่าติดอะไรที่ทำให้เรามีความทุกข์มากที่สุด ผมว่าก็คงหนีไม่พ้น การติดลูกวัยรุ่นมากจนเกินไป แน่นอนครับเวลาที่ลูกเป็นเด็กเล็กๆเราเองย่อมมีความรู้สึกรักผูกพันแล้วก็ รู้สึกว่าเขาคือของเราแต่เมื่อพอลูกเข้าวัยรุ่นเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่มักจะหลงลืมก็คือ เด็กคนนั้นที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเขาไม่ใช่เด็กคนเดิมอีกต่อไปพอเขาไม่ใช่เด็กคนเดิมอีกต่อไปเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่ที่ว่าตรงที่เราอยากจะให้การกระทำของเขาครับ เป็นเหมือนแต่ก่อนเวลาที่เราเจอพฤติกรรมอะไรที่ไม่น่ารักหรือพฤติกรรมอะไรก็ตามเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนเดิมเลยเมื่อก่อนเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยทำไมวิ่งโตเข้าวัยรุ่นมันถึงเลี้ยงยากมากกว่านี้เนี่ยเวลามันเกิดพฤติกรรมอะไรก็ตามเนี่ยที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วเราไปคิดว่ามันเหมือนเดิมนะเราคิดว่าตัวเขาเหมือนเดิมเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งพ่อแม่ที่ไม่สามารถรู้ทันตัวเองแล้วก็ไม่สามารถรู้ทันธรรมชาติข้อนี้ได้เนี่ยก็มักจะ ทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัวโดยที่เขาไม่รู้ตัวที่เราคุยเรื่องนี้กันก็เพราะว่าบางทีเราเองก็ยึดติดครับติดกับอดีตเนาะติดกับภาพความฝันติดกับภาพสวยงามติดกับความน่ารักนะครับ ไม่ว่าจะติดกับอะไรเนี่ยคำว่ายึดติดก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะฮะเวลาที่เราติดหนังติดละครเราก็เสียเวลาไปกับเรื่องที่มันไร้สาระเวลาที่เราติดการเสพข่าวมากจนเกินไปก็ทำให้จิตใจเราเป็นทุกข์ การติดลูกวัยรุ่นก็เช่นกันนะครับบางคนติดมากจนทำให้ไม่สามารถมีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันได้ลูกก็ย่อมมักจะผลักเราออกมาอยู่ดีบางคนติดลูก ในวัยเด็กนะครับติดภาพความน่ารักของลูกเราเมื่อสมัยก่อนมันก็ทำให้เขาเลี้ยงลูกอย่างปัจจุบันเนี่ย แบบเป็นทุกข์อ่ะเหมือนอย่างที่คุณแม่กำลังเป็นทุกข์อยู่เพราะว่าเราติดภาพ ความน่ารักของเขาในอดีต และถ้าลองสังเกตดีๆนะคุณแม่ เราเองอ่ะไม่อยากให้มันเปลี่ยนไป ปัญหาของความยึดติดมันมีข้อหนึ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าเวลาที่เราติดกับอะไรเนี่ยเราไม่อยากให้สิ่งนั้นเปลี่ยนแปลง เราติดกับ ความน่ารักของเขาในวัยเด็กความเชื่อฟังเรานะฮะตอนเขาเล็กๆนี่โอ้โหเราพูดอะไรนี่เขาก็ทำตามหมดเลยเนาะสังเกตไหม เนี่ยเราติดตรงเนี้ยแล้วเราก็ ไม่อยากให้มันเปลี่ยนไปเวลาที่ประกอบไปด้วย2ปัจจัย1คือเราติดกับอะไร2เราไม่อยากให้สิ่งนั้นเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีเลยเนาะไม่เป็นปัญหาจากตัวเราที่เราเป็นทุกข์ก็เกิดจากปัญหาที่เราพยายามเข้าไปปรับเปลี่ยน พฤติกรรมนะครับเข้าไปโอ้โหจัดการพฤติกรรมต่างๆของลูกเพื่อให้เขากลับไปมีความน่ารักหรือมีพฤติกรรมเก่าๆเหมือนเดิมเนี่ยคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ดังนั้นสิ่งสำคัญ2สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่นะครับรวมถึงคุณแม่ด้วยเนี่ยที่อาจจะต้องทำนั่นก็คือ 1. จงเลิกเอาความสุขของตนเองไปฝากไว้ที่ลูกซะคุณกำลังเอากุญแจห้องน้ำไปฝากไว้ที่ใครบางคน แล้วเวลาที่คุณปวดท้องอยากจะปลดทุกข์คุณก็วิ่งไปหาเขาแล้วคุณก็บอกว่าเอ้ยเอากุญแจมาหน่อยกุญแจที่ฉันฝากไว้ อะไรถ้าเกิดตอนนั้นเขาอารมณ์ไม่ดีเขาไม่ให้กุญแจหรือว่าบางทีเขาไม่อยู่คุณก็ไม่สามารถที่จะปลดทุกข์ได้อย่างมีความสุขถูกไหมแล้วคุณจะไปเที่ยวโทษไปโกรธเขาไม่ได้เลยนะว่าเฮ้ย ทำไมเธอไม่เอากุญแจความห้องน้ำมาให้ฉันก็เพราะเป็นเราเองเนี่ยแหละครับที่เอากุญแจความสุขไปฝากไว้ที่เขานี่คือข้อแรกที่เราควรทำเลิกซะเอากุญแจความสุขไปฝากไว้ที่เขาข้อ2ในเมื่อคุณไม่สามารถเอากุญแจความสุขไปฝากไว้ที่ใครได้แล้วคุณเอามันกลับมาไว้ที่ตัวเองหากิจกรรมทำนะครับเสริมสวยเดินช้อปปิ้งกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานอดิเรกที่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าทำแล้วตัวคุณมันมีความสุขนั่นน่ะ แน่นอนขั้นแรกจะยากหน่อยเพราะว่าด้วยธรรมชาติของคุณพ่อคุณแม่นะเราเลี้ยงลูกมา10กว่าปีบางคนก็เลี้ยงมา20ปีแล้วนะครับ มันก็ทำให้เราไม่เคยชินกับการหาความสุขอื่นที่นอกเหนือไปจากลูกเราก็เริ่มจากออกกำลังกายก็ได้ถ้าคิดอะไรไม่ออกออกกำลังกายทุกวันถ้าคิดถึงลูกมากรู้สึกยึดติดกับลูกมากเลยเอาความสุขไปฝากไว้ที่ลูกมากนึกขึ้นทีไรไปออกกำลังกายนะครับทำมันบ่อยๆทำมันทีๆไปเดินช้อปปิ้งก็ได้พ่อแม่บางคนนะผมเห็นว่าชอบนวดหน้าชอบ นวดตัวนะครับ massage ก็ไปทำสิ่งเหล่านั้นหรือบางคนเนี่ยก็ใช้เวลาเหล่านี้ในการทำงานอดิเรกหรือสิ่งต่างๆที่เขาเคยชอบครับแล้วเขาไม่ค่อยได้ทำนะเราเลี้ยงลูกเนี่ยเรามักจะเลี้ยงลูก24ชั่วโมงเลย เนาะหรือมีกี่ชั่วโมงเราก็มักจะอยู่กับเขาแม้กระทั่งกับคุณลองคิดดูแม้เวลาเราทำงานหรือขายของหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในหัวเราก็ยังมีแต่เรื่องลูกนะครับแทบจะอยู่กับลูก24ชั่วโมงแม้ว่าตัวไม่อยู่ก็ตามเนาะ อ่ะนี่ก็คือ2ข้อแม่ที่อยากจะแบ่งปันว่า เป็นเรื่องสำคัญ มากๆที่เราอาจจะต้องลองทำคราวนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่า โค้ชมันทำยากจังเลยจริงๆแล้วของทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเริ่มต้นจากยากไปก่อนง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนเรากินข้าวไม่เป็นเนาะเราก็เริ่มจากการกินข้าวการกินข้าวแรกๆมันเป็นเรื่องยากสำหรับเรามากตอนนี้เราแทบจะไม่ต้องพยายามที่จะกินข้าวแล้ว เผลอๆเราต้องพยายามที่จะไม่อดข้าวด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับผมสิ่งสำคัญคือ เราเห็นโทษของการยึดติดลูก หรือเปล่า ถ้าเราเห็นโทษของมันเราจะพยายามอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้